อันนั้นเป็นร้านกาแฟ ร้านพวกเขากิน ไป เนี่ยค่ะ Rotterdam ก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ เดี๋ยวเอจะเดินพามาทางนี้หันเข้ามา เข้ามาในซอยเนี่ย มีขายเหมือนกันละค่ะ มีขายเหมือนบ้านเราแหละ แต่ว่าไม่ใช่ทุกวัน ก็คือว่าอาทิตย์หนึ่งสองครั้งอะไรประมาณเนี้ย ถ้าแถวบ้านเออาทิตย์ละสองครั้งนะคะ มีไก่ด้วยมะ นะคะ
En hondjes krijg je zeker spijt van. Het is een putje, hè? Dan moet je wel hebben, als ik ook
เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ อืม เขามีผักบุ้งด้วย
Plátano entonces, que eso es mucho aguarrido, ¿eh?
Sorry.
Esto precisamente no tiene muy buena pinta, tira para allá.
เนี่ยค่ะ ก็มีเหมือนบ้านเราละค่ะเพื่อนๆ
Nee, ik heb het ook één keer gedaan.
ตรงนี้ขายไก่ เนี่ยค่ะ ขายผ้า And what is this?
Hè?
What is that?
Dat weet ik niet meer.
Okay.
Een oude kerk.
โอเค
Het was een kerk, maar het is nou niet meer.
อ๋อฮันก็บอกว่าเป็นโบสถ์เก่า เขาบอกว่าตอนนี้ไม่น่าจะใช่แล้วเพราะว่าเนี่ยขายน้ำส้มปั้นเหมือนบ้านเราเลยค่ะ เห็นไหมโอ้เดินไปทางนี้ได้ยินเสียงเพลง เนี่ยค่ะเขาก็ขาย พอดีวันนี้มาเจอตลาดพอดีเลยค่ะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ตลาด Rotterdam ตลาด Rotterdam น้ำหอมค่ะเขาก็ขายน้ำหอมเหมือนบ้านเราแหละค่ะดูสิ เขาก็ขายกระเป๋าเหมือนบ้านเราแหละค่ะดู ใครอยากได้กระเป๋า ก็มาซื้อเด้อ นะคะ นู่นฮอที่เราเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ ที่ว่าเอว่ามีเสียงเพลงเนี่ยฮอเนี่ย ตรงกลางเป็นฮอส่วนข้างๆก็เป็นแบบว่า อ่าที่คนพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะดอกไม้ค่ะ อันนี้ขายไอติม โอ้ขายกาแฟ นี่ขายกาแฟค่ะไม่ใช่ขายไอติม ก็ขายพวกหมวกค่ะ อ่าก็ขายพวกหมวกค่ะ นี่ขายดอกไม้ค่ะฝั่งนี้ค่ะ ขายดอกไม้ค่ะ เนี่ย ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะเขาขายดอกไม้ เนี่ยเห็นไหมคะเดี๋ยวจะแอบซูมให้เพื่อนๆเห็น
Ik ga er niet midden in de zon blijven staan, dat gaat. Het is te veel te eten.
ค่ะตรงนี้ก็ขายดอกไม้ค่ะ ลุงฮันเดินตลาดแค่นี้บ่นแล้วค่ะเพื่อนๆบอกว่าร้อน เนี่ยค่ะดอกไม้ค่ะ เออ ฝั่งฝั่งอ่าฝั่งตรงนี้จะเป็นขายดอกไม้อย่างเดียวค่ะ
Hier, guck maar. Hey.
เนี่ยค่ะดอกไม้ ค่ะ เพื่อนๆคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงดนตรีตรงนี้ไม่มีสิทธิ์ทำได้เลย ตำรวจมาแล้วค่ะ ตำรวจมาเคลียร์
Hoi. We staan nou buiten bij de markt.
อันในเมืองนอกไม่ใช่ว่าคุณจะเล่นดนตรีขอทาน เล่นดนตรีแล้วเอาอันนี้หยอดเหรียญได้นะคะ ถ้าตำรวจเขาเจอเขาก็จับอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ก็โดน เนี่ยขนาดมาเป็นกลุ่มวงดุริยางค์นะ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตก็โดนนะคะ ฝั่งนู้นขายหม้อด้วย เนี่ยค่ะ ในเนี่ยสถานีรถไฟ สถานีรถไฟในตัวเมือง Rotterdam ค่ะ เนี่ยฮอเนี่ยที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้ค่ะ เพราะว่า ข้างๆก็จะเป็น อ่าพวกออฟฟิศหรือว่าเป็นห้องนอนคนแต่ตรงกลางนี่ก็จะเป็นตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยรถจักรยานแท็กซี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยรถจักรยานแท็กซี่ ข้ามพบ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink นะคะ ขอบคุณค่ะ